มีคนมาช่วยแล้ว มีเสียงเครื่องบินมาช่วยแล้ว หลงป่า <laughs> แม่จ๋าหลงป่ามีคนมาช่วยแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ พบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่จ๋ามานั่งอยู่ในป่านะคะ ด้านหลังแม่จ๋านะคะ ที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ เป็นป่านะคะ เป็นป่าที่ผู้คนมาเดินออกกำลังกายกันได้นะคะ เป็นป่าที่เป็นป่าสาธารณะที่คนมาเดินออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาทุกคนมาเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ตามแม่จ๋ามาเลยนะ
We should try this one time.
เว้ย
It's fitness trail.
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดิน ทางนี้ นี่นะคะ ฮาลิสลี ฮาลิส วูฟมอ
Wolfsmoor.
โอเค
Wolfsmoor.
this way
Fitness trail.
ไปตามแม่จ๋าไปเลยค่ะ เข้าป่าเข้าดงกันนะคะ หากเธอเหนื่อยล้า จึงเดินเข้าป่า ประมาณนั้น <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นป่าเขาเรียกว่าต้นไม้อะไร ต้นไม้อะไร แม่จ๋าไม่แน่ใจ แต่มันไม่ใช่ป่าสนน่ะ ทุกคน ถ้ามันเป็นป่าสนมันจะมีที่แม่จ๋าดูจากที่เพื่อนๆทางช่อง YouTube อื่นๆนะคะ ที่เขาเก่งเรื่องเก็บเห็ดนะคะ เขาก็จะไป ถ้าเป็นป่าสนมันก็จะมีเห็ดผึ้งหวานใช่ไหม เห็ดผึ้งหวานที่ใหญ่ๆนะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ป่าสนทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเนี่ย เขาก็จะมีทางให้เราเดินเนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทั่วไปเลยนะคะ ต้นไม้เขาก็สูง นี่ด้านในก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ ถ้า นอกเหนือจากทางเดินก็จะเป็นแบบเข้าไปแบบนี้มันก็ไม่ได้รกอะไรมากนะคะ ก็สามารถเดินได้ถ้าเราอยากจะเดินไป แต่ถ้าเราเดินออกกำลังกายแล้วก็เดินไปตามทางนะ ดูป่าเขา ต้นไม้เขาสูง นี่ นี่รอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ น่ากลัวไหมนู่นแพนไปก็ไปเจอเห็ดน้อยๆแต่ว่าไม่ได้พาเข้าไป
From that one, that tree in there.
อ๋อ
And now mushrooms.
เนี่ย นะ ตรงขอนนั้น นี่เห็นไหมคะ นั่น ตรงขอนนั่น แล้วเราก็เดิน เดิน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  สำรวจดิ ถ้าเดินเข้ามาลึกหน่อยจะเจออะไรไหม แล้วเราก็มาเจอตัวนี้อีก ตัวเนี้ยเยอะ เห็ดตัวเนี้ยเยอะ มีคนมาช่วยแล้ว มีเสียงเครื่องบินมาช่วยแล้ว หลงป่า <laughs> แม่จ๋าหลงป่ามีคนมาช่วยแล้วทุกคน เสียงเครื่องบินมาช่วยแม่จ๋าแล้ว แล้วเราก็เดินมาถึงทางแยก เราจะไปซ้ายหรือเราจะไปขวา
Car down there.
เราจะไปทางนี้ หรือเราจะไป ทางนี้ ทางไหนดี Where you want to go? This way? Okay, go.
Fitness.
<laughs> ว่า คุณสาเจอฟิตเนส <laughs> ฮึบ <laughs> คุณสาบอกเจอฟิตเนส หลบให้จักรยานเขาหน่อย ใครมีจักรยานก็มาขี่ออกกำลังกายที่นี่ได้เลยนะคะ มอยมอย บางพื้นที่เขาก็จะมีแบบนะคะรกๆตามพื้น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามพื้นราบนะก็จะมีรกๆหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะ โดยรวมแล้วก็คือเป็นเตียนๆไม่รกนะคะป่าที่แถบทางยุโรปเนาะ ตอนนี้คุณสาก็เดิน มาถึง Fitness Station again เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ เป็นแบบว่าที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้ เราดูว่า ท่าที่หนึ่งทำยังไงบ้างกี่ครั้ง ท่าที่สองทำแบบไหน ท่าที่สามที่สี่ที่ห้านะคะ สำหรับ เครื่องออกกำลังกายนี้ เดี๋ยวคุณสาจะ test you want to try มันก็จะเป็นป่าที่เขาก็จะเดินทำไว้ แล้วก็เขาก็จะทำไว้ให้เราเดิน แล้วเขาก็จะมีจุดออกกำลังกายอะไรต่างๆ นะคะ ให้เราได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยรายละเอียดบอกว่าทำยังไงยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะ Step one and step two. This step two.
ลุ้นผู้ชาย Are you okay? Are you sure?
Just take five. It's nothing.
Okay.
Ooh, then you can do like this.
ดูเด็กน้อยเล่น เด็กน้อยเท่า เย้ <laughs> Superboy.
I want you to do same.
No, no way. สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าพาเพลินนะคะ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ขอให้มีความสุขทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ บ๊ายบา ย
Bye bye. <laughs>
Thank you for watching.
Thank you for watching.
<laughs> Okay.